One for the money, you know what it is. Two for the show, yeah, we shut it down. Three, just to make sure you ready. Four, let them know that we run this town. One for the money, you know what it is.
สวัสดีค่ะ มาพบกับเซลล์เฟื่องฟ้ามารตีอีกแล้วนะคะ กับเพจบู คาเซ็นเตอร์
Three, just to make sure you ready.
ของเรา วันนี้จะมาแนะนำ
Four, let them know that we run this.
เจ้า D-Max ตอนเดียว Blue Power Single Cab ปีสอง
Feeling good, yeah, I could taste it. I could tell that it's one of them days.
พันยี่สิบ อ่าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ คันนี้เสริมแหนบมาเรียบร้อยนะคะ เป็นรถตอนเดียวจะเอาไปใส่เป็นรถคอกก็ได้ สนใจโทรหาเซลล์เฟื่องฟ้า ศูนย์ แปด สี่ สอง แปด สอง เก้า หก หนึ่ง สาม ค่ะ หรือเป็น ไอ ดี Line ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ แปด หก แปด สาม แปด สอง ได้เลยค่ะ หรือทักเข้ามาที่เพจบูคาเซ็นเตอร์ของเราได้เลยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย
The greatest of all time. The greatest of all time.
I'm gonna be better. I'm gonna be.